เออเด็กรถที่นี่ดูดีมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหล่าน้ำใส
ไม่เกือบเลย
โฮมโอ้โอ
มาดูบ้านค่ะ
กลับมาสู่บ้าน อ่ะโอเคพี่น้อง
กลับมาบ้านค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่พยจอยกับแม่นี่แล้วป๋ากันแล้วแม่นี่ก็คือหนีไปอยู่กรุงเทพ แล้วก็ปล่อยให้พยจอยอยู่บ้านคนเดียว หลังจากนั้นตาจอยก็เลยมีความฟุ้งซ่านจิตไม่สงบนิ่งเพราะว่าคิดถึงลูกคิดถึงเมีย
จิตตกค่ะ
ก็เลยได้มีการขนผ้าม่านจากกรุงเทพ ที่ฉันรื้อเปลี่ยนผ้าม่านออกมาใหม่หมด มาเป็นการติดบ้าน เธอรู้ไหมว่าบ้านที่อยู่กรุงเทพของฉันกี่เอเคอร์ คือใหญ่มากค่ะท่าน บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก แต่พ่อฉันสามารถติดผ้าม่านรอบบ้านของฉันได้ เราจะพาทุกคนไปดูผ้าม่านที่เกิดขึ้นจากฝีมือของ
คุณหนูคะ
โอ้ my sister
คุณพ่อ
ได้ acting นี้มาจากไหนคะเนี่ย
เอา จากยาย
ขออนุญาตเปิดฉาก
ให้ตายเถอะฉันว่าคุ้นมาก
ด้านหน้านี้คือหน้าบ้าน
ค่ะ จริง ๆแล้วมันมีด้วยถ้าฉันจำไม่ผิดนะคะท่าน
ฉากด้าน ใช่มีดูมีด้วยแต่ว่ารื้อออกก่อนเพราะกลัวโดนลูกด่าแต่ว่าพ่อก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เป็นฉากหลังยิ่งกว่าหมอรำอีกเธอ
กลัวโดนด่า
โอ้ นี่คือสามารถเปิดเป็นฉากหมอรำได้เลย
นี่คือฉากไลฟ์สดนะคะ
นี่คือผ้าม่านหลุยมูลค่าเกือบแสน พ่อกูมาติดไว้ห้องเก็บของฉากเข้ามาที่หน้าบ้านขับรถฉันสบายมากเลยค่ะท่าน
ท่านคะ คุณผู้ชายหัวเราะชุดท่านค่ะ
หัวเราะทำไมล่ะคะ
ว้าว
ออกจากไฮโซ
เออที่นี่ดูลายถ่ำถ่ายไปหมดเลย
เหมือน
เข้ามาดูเลยค่ะ อันนี้
โอ้สวัสดีค่ะมามี่
โอ้ my god ว่านี่คือประตูประตูประตูบ้านมีข้างเดียวนะเธอส่วนพ่อฉันคือยายแป๊บนึงนะ
สวยมาก มันว้าวมาก
ฉันจะเปิดให้พวกเธอดู
มันว้าวมากทุกอย่างคือมัน
ผ้าม่าน
match
ตรงข้างนอกนั้นเป็นกระจกใช่ไหมคะ
match มาก
ไม่ค่ะ เป็นปูนเลยค่ะ
เหมือน
พ่อกูติดผ้าม่านใส่
เหมือนเมมกุฏิยังไงไม่รู้อะ
พ่อกูติดผ้าม่านใส่ ดูราวรูดไหมคะฉันอยากจะเธอพาดูราวรูด โอ้ my god นี่คือราวรูด อันนี้แค่แค่ผ้าม่านนะเธอ
อันนี้ราวลูดอันนี้
ใช่
นั่นคือเสี้ยเข่งค่ะ
ลูดราว
รูดราว
นั่นคือเสี้ยเข่งที่ได้มาจากงานพระ
ใช่
โอ้
มหรสพที่แถวบ้านนะคะ
บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเธอกับการติดผ้าม่านอ้อมบ้าน
เอ่อ ใช่
ให้ตายเถอะคุณทองคุณดูดีเมื่ออยู่กับม่านหลุย
ใช่ อันนี้คือ
และนี่คือห้องคุณทอง
ห้องของคุณทองซึ่งจะบอกว่า
โอ้พระเจ้า
และนี่คือม่านที่สวยที่สุดนะคะ
โอ้พระเจ้าดูพ่อ
นี่คือ
นี่คือพ่อฉันติดผ้าม่าน
ติดทำไมอะ
ซ้อนกับฉากกัน พ่อฉันติดผ้าม่านกับฉากกัน
ติดทำไมอะพระเจ้าช่วย
พระเจ้า
โอ้ถ้ามีม่านหลุยเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
โอ้ นี่คือผ้าม่านหลุยมูลค่าหนึ่งแสนบาทที่ติดในกรุงเทพ
แต่หน้าต่าง
เอ่อหลักแสนกว่าที่ติดในกรุงเทพดูพ่อฉันเอามาขูดกับอ่าสายไฟแล้วก็ห้อยอยู่ที่ตรงหน้าต่างตรงบันไดทางเข้า
หัวคันไดท่านดู
ยังไม่พอ ฉันไม่อยากจะพาพวกเธอไปดูบนบ้านฉันเลยนี่แหละ
หัวคันไดท่านขลังมากค่ะ
อ้าวนี่คือเหตุผลทำไมฉันต้องสร้างบ้านใหม่
โอ้
โอ้โอ้พระเจ้านี่คือบ้านมหาเศรษฐีแห่งเมืองร้อยเอ็ด
ท่านคะ
กูสงสารผ้าม่านหลุยกูมากอีดอก
หลุย
กูกูสงสารผ้าม่านหลุยมากเลยผ้านะโอ้ไม่อยากจะรีวิวกับไม่อยากจะรีวิวกระเบื้องต่อไปเลยเดี๋ยวต่อไปรีวิวกระเบื้องให้ดู